สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็ ยังวันนี้ยังเป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง นะครับ ก็ เป็นรายการประจำวันเสาร์ที่ สิบสอง หลายคนหยุดนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันที่ยังต้องไปทำงานนะครับ เช่นเดียวกับผม ผมก็ยังต้องไปทำงานนะ แต่วันนี้เราก็เหมือนเดิมครับ เมื่อวานมีอะไรเกิดขึ้นเป็นมาบ้าง วันนี้น่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เราก็จะมาพูดคุยกันก่อนไปทำงานนิดนึงครับ เป็นการปลุก กระตุ้นตัวเองตอนเช้านะครับ อ่า ผมที่มาเหมือนเดิมนะครับ ของเว็บไซต์สำนักข่าวไทยนะครับ หน้าแรก Top Story ขอโทษ กทม เร่งรื้อถอนป้ายรถเมล์ล้มก่อน ปรับปรุงใหม่ให้เป็นป้ายรถเมล์อัจฉริยะนะครับ เมื่อวานนะครับ ป้ายรถเมล์หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็ล้มลงมานะครับ ทำให้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ ทางกทมเองก็ สั่งให้สำนักการจราจรและขนส่งนะครับ ตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ให้ เร่งเยียวยานะครับ รวมทั้งจัดสร้างป้ายรถเมล์รูปแบบใหม่ทดแทนของเดิมนะครับ ให้เป็นป้ายรถเมล์อัจฉริยะแบบ full function นะครับ เออผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ข้างในเมืองเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจคำว่าป้ายรถเมล์อัจฉริยะแบบ full function นะ คือถ้าใครเข้าใจนี่เม้นบอกผมหน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ full function และตรวจสอบป้ายรถเมล์ประจำทางทั่วกรุงเทพย้ำต้องมั่นคงแข็งแรงนะครับ เฮ้ย เนี่ยแหละ เราอยู่ในเมืองที่มีคุณภาพชีวิตสูงมากนะครับ ป้ายรถเมล์นั่งรอรถอยู่ก็ล้มใส่ได้ แล้วก็บอกให้เร่งตรวจสอบ <laughs> แล้วก็มีเรื่องของ เอ่อ ไทม์ไลน์ของนักฟุตบอลนะครับ ที่นักเตะของบุรีรัมย์นะครับ ที่บอกติดเชื้อโควิดหนึ่งรายนะครับ ก็เป็นนักเตะชาวอุซเบกิสถานนะครับ ก็ จะมีไทม์ไลน์บอกว่าวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับ ตรวจหาเชื้อที่อุซเบย์ไม่พบเชื้อนะครับ วันที่ สิบสาม เดินทางมาถึงไทยอยู่สถานกักกันจนครบนะครับ จนครบเวลา ตรวจเชื้อสองครั้งก็ยังไม่พบนะครับ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเดินทางกลับจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยรถตู้ ของสโมสรนะครับ วันที่สิบ วันที่สามสิบสิงหานะครับแข่งอุ่นเครื่องกับราชบุรีนะครับ ที่สนามช้างอารีนาวันที่ห้ากันยาแข่งอุ่นเครื่องกับทีมขอนแก่น ขอนแก่นนะครับสนามช้างอารีนา แล้วก็วันที่แปดกันยาตรวจเชื้อโควิดก่อนการลงแข่งจริงนะครับและวันที่สิบกันยาเดินทางมาแคมป์อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการด้วย สายการบินแอร์เอเชียนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย นะครับสิบกันยาแล้วนะแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดสิงหานะครับ ตอนเที่ยงเนี่ยกินอาหารกลางวันร่วมกับเพื่อนชาว ร่วมทีมนะครับ แล้วก็วันตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาฝึกซ้อมกับทางสโมสรใกล้กับที่พักนะครับ ส่วนตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทานอาหารเย็นร่วมกับเพื่อนกลุ่มเดิมนะครับโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวของเพื่อนนะครับ ก็ไทม์ไลน์ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนรายงานอย่างอื่นนะครับก็พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มอีกเจ็ดคนนะครับทั้งหมดเดินทางมาจากประเทศ ต่างประเทศนะครับแล้วก็พักใน state quarantine ทำให้ยอดรวมตอนนี้นะครับ พบผู้ติดเชื้อในบ้านเราเนี่ย สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ ในจำนวนนี้เราก็รักษาหายไปแล้ว สามพันสามร้อยสิบสอง คนนะครับมีผู้เสียชีวิตสะสมคงที่ที่ ห้าสิบแปด รายนะครับ ก็ผู้ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับประกอบด้วยชาวรัสเซียที่เดินทางมาจากประเทศรัสเซียหนึ่งคนนะครับเด็กหญิงไทยนักเรียนชายไทยนะครับ และ ชายไทยคนเป็นคนไม่ใช่วัยเป็นคนวัยทำงานเนี่ยครับเดินทางมาจาก ซาอุดิอาระเบียนะครับรวมสามคนหญิงไทยกับชาวอินเดียซึ่งเดินทางมาจากอินเดียสองคนนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเมื่อวานนี้นะครับ เรามาดูข่าวเศรษฐกิจกันบ้างนะครับ ข่าวเศรษฐกิจนะครับพรุ่งนี้ดีเซลลดสามสิบสตางค์ ก็คือเช้าวันนี้นะครับดีเซลลดอีกสามสิบ เมื่อประมาณช่วงต้นสัปดาห์รู้สึกว่าดีเซลจะลดไปหกสิบสตางค์แล้วนะแล้วก็ ลดวันนี้อีกนะครับอีกสามสิบสตางค์ แล้วกลุ่มเบนซินก็ยังคงที่นะครับมีผลสิบสองกันยาเวลา ห้านาฬิกานี้นะครับ โดยราคาขายปลีกจะเป็นดังนี้นะครับ เบนซินตอนนี้ก็คือ ยี่สิบแปดจุดหกหก บาทนะครับ แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองห้า บาท อี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ดสี่ บาท แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้าแปด บาทนะครับ แล้วก็ อี แปดสิบห้า อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสี่ บาท ดีเซลอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดเก้า บาทนะครับ บี สิบ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปดเก้า แล้วก็ บี ยี่สิบ อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกสี่ อ๋อ บี สิบ กับ บี ยี่สิบ ห่างกันแค่ประมาณ สิบ กว่าสตางค์เองนะครับ แล้วก็ดีเซลพรีเมียมอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสามสี่ บาทต่อลิตรนะครับ อ่า ราคาข้างต้นก็ยังไม่รวมภาษีเช่นเคยนะครับ ก็ยังเป็นราคาที่ คนกรุงเทพจะได้ใช้ อีกข่าวหนึ่งก็คือหุ้นไทยปิดร่วง สิบ จุด อืม หุ้นไทยนะครับปิดร่วง สิบจุดเก้าสาม จุดนะครับ หลังมีข่าวนักเตะโควิดติด ขออภัยครับ นักเตะฟุตบอลนะครับ นักฟุตบอลนะครับ ติดโควิด สองพันสิบเก้า เนี่ย กังวลระบาดรอบใหม่ ก็หุ้นไทยก็เร็วอยู่แล้วครับ ลงเลย สิบ จุด นะครับ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท นะครับ มีจุดสี่ศูนย์ด้วย โดยดัชนีเคลื่อนไหวในแดนลบเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทำสูงสุดอยู่ที่ สองพันเก้า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ และลงไปต่ำสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามสาม จุดนะครับ แล้วก็ตีขึ้นมาปิด ที่จุดหกนั่นเอง โดยที่ตลาดหุ้นไทยช่วงบ่ายปรับตัวลดลงหลังมีข่าวพบนักฟุตบอลติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ จากการตรวจคัดกรองก่อนเปิดสนามไทยลีก และยังมีชาวญี่ปุ่นเดินทางกลับมาจาก ไทย พบการติดเชื้อโควิด สองพันสิบเก้า อีก สาม ราย สร้างความกังวลระบาดรอบใหม่นะครับ ส่งผลให้ตลาดอ่อนตัวลงมากกว่าตลาดต่างประเทศนะครับ ก็เริ่มมีกลิ่นตุๆมาละนะครับ ว่ามันจะระบาดรอบใหม่หรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้ ตลาดเราเนี่ยลงไปนะครับ คราวนี้เรามาดูหน้าข่าวที่เป็นอาชญากรรมบ้างนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ้าว คราวนี้เรามาดูตรงนี้ก็คือ นักข่าวอาชญากรรมเนี่ย ก็จะมีการจัดฉากการเคลมประกันนะครับ เจ้าของอู่แสบนำรถซ่อมไปชนเคลมเอาประกัน อันนี้ก็ เป็นข่าวทั่วไปมี จุดพักรถหน้า ก็คือป้ายรถเมล์ล้มนะครับ มีเรื่องของ เอ่อ โรงพยาบาลไทยโดนโจมตีนะครับ เป็นไวรัสนะครับ เรียกค่าไถ่ แล้วก็ เร่งตรวจสอบเพนกวินเผาหมายเรียกอ่าอะไรประมาณนี้ ผมข้ามไปข่าวกีฬาดีกว่า ข่าวเพราะว่าวันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง นะครับ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนะครับ กลับมาเตะเป็น วันแรกนะครับ ก็คือเป็นฤดูกาลปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ วันนี้ หกโมงครึ่งนะครับ เรามาดูโปรแกรมกันดีกว่านะครับ หกโมงครึ่งฟูแล่มพบอาร์เซนอลนะครับ ก็ฟูแล่มเล่นในบ้านเนาะ แล้วก็สามทุ่มนะครับ คู่สามทุ่มมีสามคู่ ก็จะมีเบอร์ลี่นะครับ รับการมาเยือนของยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าคู่นี้น่าจะเลื่อนนะครับ มีสองคู่รอบสามทุ่มที่มันเลื่อนก็คือมี เบอร์ลี่แมนยูแล้วก็ซิตี้วิลล่านะครับซิตี้กับแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งเขาเลื่อนไปเพราะว่า แมนยูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขามีแข่งเกมยุโรปนะครับ ทำให้พักน้อยกว่า กว่าทีมอื่นเขาเลยให้หยุดนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นคริสตัลพาเลซพบเซาท์แฮมป์ตันนะครับ แล้วก็ คู่ห้าทุ่มครึ่งนี้สุดยอดละ ผมว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้นะครับ ก็คือ เราจะได้เห็นลีดส์ยูไนเต็ด ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับ ก็ หลุดไปถ้าผมจำไม่ผิดหลุดไปตั้งแต่ปี สองพัน สองพันหนึ่ง หรือยังไงนะครับ ก็สิบ เป็นจะยี่สิบปีแล้วนะ หรือ ยี่สิบ ปีด้วยซ้ำนะครับลิเวอร์พูลนะครับ เปิดบ้านมา รับการมาเยือนของลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเอง แล้วก็คู่ดึกตีสองนะครับเวสต์แฮม รับนิวคาสเซิลนะครับ นี่ก็จะมีจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่นะครับ ในวันนี้นะครับ ก็ติดตามผมว่าน่าติดตามมากๆนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลกับลีดนี่แหละ น่าจะ ทำให้หลายๆคนคิดถึงนะครับ ผมก็คิดถึงลีดส์ยูไนเต็ด หลังจากที่ร่วงลงไปลึกมากนะครับร่วงลงไปถึงลีกวันเลยนะ แล้วก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าที่จะขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เท่าที่อ่านเท่าที่ รับข่าวมาผู้จัดการทีมเขาใช้ชีวิตน่าสนใจนะครับ หลายๆคนลองติดตามดูนะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่น่าจะถึงเวลาที่ไปทำงานกันได้แล้วนะครับ ข่าวก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ยังไม่มีข่าวอะไรที่ทำให้เรา สดชื่นได้เลยนะครับ วันนี้ดูบอลกันดีกว่าครับ ไม่ได้ดูนานแล้วนะ จะได้ไม่เหงาแล้วนะครับ ก็ไปทำงานกันครับเพื่อนๆ โชคดีมีชัย สวัสดีครับ